โครงการการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทาง แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปี 2565 จังหวัดสุรินทร์ เรียนนายศักรินทร์ ทุมเสน ตำแหน่งปลัดจังหวัดสุรินทร์ และคณะกรรมการตรวจและประเมินผลงาน โครงการการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทาง แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปี 2565 จังหวัดสุรินทร์ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่หมู่บ้านนายาว ตำบลสโน อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ โดยการดำเนินงานของนายสังคมอบอุ่น ตำแหน่งกำนันตำบลสโน ข้อมูลทั่วไป บ้านนายาว ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลสโน อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2493 โดยมีคุณพ่อเปื้อน สินสุพรรณ คุณแม่วันทา สินสุพรรณ และคุณพ่อศรีสะแก้ว เป็นผู้ก่อตั้ง โดยใช้พื้นที่นาที่ยาวที่สุดในสมัยนั้นเป็นพื้นที่หมู่บ้าน โดยมีระยะห่างจากอำเภอสำโรงทาบ 10 กิโลเมตร ทิศเหนือติดกับบ้านสโน ทิศใต้ติดกับบ้านหนองกันยา ทิศตะวันออกติดกับบ้านจิก และทิศตะวันตกติดกับบ้านหนองเกาะ มีประชากรทั้งหมด 67 ครัวเรือน จำนวน 323 คน ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลัก จำนวน 57 ครัวเรือน ประกอบอาชีพค้าขาย จำนวน 5 ครัวเรือน และประกอบอาชีพรับราชการ จำนวน 5 ครัวเรือน ใช้ภาษาส่วยหรือภาษาโกย และภาษาไทยในการสื่อสาร นับถือศาสนาพุทธ การบริหารองค์กร ด้านภาวะความเป็นผู้นำ วิสัยทัศน์ บ้านนายาว เป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่น่ามอง มีความสะอาดเรียบร้อย มีความรัก ความสามัคคีซึ่งกันและกัน อัตลักษณ์ เป็นหมู่บ้านพัฒนา ปลอดอบายมุขและสิ่งเสพติด ใช้ชีวิตแบบพอเพียง คณะกรรมการหมู่บ้าน นายสังคมอบอุ่น ตำแหน่งกำนันตำบลสโน นายจิมหานเสมอ ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นายสมเพิศนวสิไมนาม ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าบริหารงาน 6 ฝ่าย นายสังคมอบอุ่น หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ และฝ่ายแผนพัฒนาหมู่บ้าน นายเจริญสะแก้ว หัวหน้าฝ่ายปกครอง และรักษาความสงบเรียบร้อย นางเพชรสยามอบอุ่น หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมเศรษฐกิจ นางอรวรรณหานเสมอ หัวหน้าฝ่ายสังคม สิ่งแวดล้อม และสาธารณสุข นายวิชิตสมัญญา หัวหน้าฝ่ายการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม
ด้านการมีส่วนร่วม คณะกรรมการหมู่บ้าน มีการประชุมอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง และมีการจดบันทึกประชุมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเป็นหลักฐานในการประชุม และเป็นฐานข้อมูลสำคัญในการประชุมครั้งต่อไป มีการจัดเวทีเสวนากิจกรรมแลกเปลี่ยนความรู้ อย่างน้อยปีละ2ครั้ง โดยได้รับความร่วมมือจากองค์กรชุมชน ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวคิด และสร้างกรอบความร่วมมือระหว่างองค์กร ประกอบด้วย ชุมชนบ้านนายาว วัดแสงธรรม โรงเรียนสโนวิทยา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสโน และองค์การบริหารส่วนตำบลสโน มีการมอบหมายงานให้กรรมการหมู่บ้านตามหน้าที่ โดยยึดการปฏิบัติงานแบบร่วมมือกันทั้งชุมชน เพื่อให้ผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมาย ประชาชนมีส่วนร่วมในการประชุมและร่วมกิจกรรมของหมู่บ้าน เช่น กิจกรรมผ้าป่าสามัคคี กิจกรรมทำบุญในโอกาสต่างๆ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ เป็นต้น มีองค์กรหรือการรวมกลุ่มในการจัดทำกิจกรรมหมู่บ้าน ชาวบ้านให้ความร่วมมืออย่างดีในการพัฒนาชุมชนในทุกๆด้าน เช่น จิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดชุมชน วัด โรงเรียน ด้านความสัมพันธ์ระหว่างหมู่บ้านและหน่วยงานภายนอก มีการดำเนินกิจกรรมหรือภารกิจร่วมกับหน่วยงานอื่นในการพัฒนา อย่างน้อยปีละ2ครั้ง ชุมชนบ้านนายาวให้ความร่วมมือในการร่วมพัฒนาโรงเรียน ชุมชน และวัดอย่างสม่ำเสมอ โดยชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน สร้างเครือข่ายการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เช่น การเตรียมสถานที่รับคณะผ้าป่าที่วัด ตลอดจนการพัฒนาทำความสะอาดโรงเรียนก่อนเปิดภาคเรียน และช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรค หมู่บ้านได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานภายนอก เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน อย่างน้อยปีละ2ครั้ง บ้านนายาวได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลสโน ในการพัฒนาโครงการของหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ 1. โครงการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้าน งบประมาณ 70,000 บาท 2. โครงการรณรงค์ควบคุมไข้เลือดออก งบประมาณ 5,000 บาท 3. โครงการส่งเสริมประเพณีบุญข้าวจี่ งบประมาณ 5,000 บาท 4. โครงการกองทุนนาแปลงใหญ่งบประมาณ 3 ล้านบาท ด้านความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ ความพร้อมของสถานที่ในการปฏิบัติงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน ทางหมู่บ้านมีความพร้อมด้านสถานที่ในการปฏิบัติงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน โดยใช้ศาลาประชาคมและบริเวณลานวัด ในการประชุมหรือปฏิบัติงาน มีการจัดงานธุรการและเอกสารอย่างเป็นระบบ ในการประชุมหรือจัดกิจกรรมต่างๆ จะมีการจัดทำเอกสารการประชุม และสรุปการประชุม เพื่อเป็นหลักฐานในการสรุปมติที่ประชุม ความพร้อมของช่องทางการเผยแพร่ข่าวสารในการสร้างการรับรู้สู่ชุมชน ทางชุมชนนอกจากใช้การประชาสัมพันธ์เสียงตามสายแล้ว ยังมีกลุ่มไลน์ชุมชนเพื่อประสานงานกับชาวบ้าน มีการจัดทำเนียบคณะกรรมการหมู่บ้านติดแสดงไว้อย่างชัดเจน มีการจัดทำผังทำเนียบบุคลากร เพื่อแบ่งงานและรับผิดชอบอย่างชัดเจน ด้านกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน มีการจัดตั้งกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน โครงการสวัสดิการชุมชน มีการจัดหารายได้เข้าสู่กองทุนกลางหมู่บ้าน โดยรับเงินสมทบเข้ากองทุนกลางหมู่บ้าน จากงานบุญต่างๆ เช่น งานศพ งานขึ้นบ้านใหม่ งานกฐิน งานผ้าป่า เป็นต้น มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายของหมู่บ้าน โดยให้ฝ่ายส่งเสริมเศรษฐกิจได้ดำเนินการ ด้านการให้ความสำคัญกับเด็ก การให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชน มีการจัดกิจกรรมร่วมกับเด็กและเยาวชน อย่างน้อยปีละ2 ครั้ง โดยทางชุมชนให้ความร่วมมืออย่างดีกับการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมและพัฒนาเด็กและเยาวชน เช่น กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด มีการสนับสนุนกิจกรรมสภาเด็กและเยาวชน นักเรียนและเยาวชนบ้านนายาว เป็นสมาชิกสภาเด็กและเยาวชนตำบลสโน ด้านการสื่อสารประชาสัมพันธ์ มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในหมู่บ้าน อย่างน้อยสัปดาห์ละ1 ครั้ง ผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆ ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ พูดคุยและทำความเข้าใจกับลูกบ้าน รวมทั้งช่วยเหลือประสานงานหากมีปัญหา มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย ในการเผยแพร่ผลงานของหมู่บ้าน และติดต่อสื่อสารกับประชาชนในหมู่บ้าน นอกจากจะใช้ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายแล้ว ชุมชนยังมีช่องทางติดต่อโดยใช้แอปพลิเคชัน LINE กลุ่มชุมชนเพจ Facebook ชุมชน ในการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ การพัฒนาหมู่บ้าน ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีฐานข้อมูลของหมู่บ้านเพื่อจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน การประชุมประชาคม วิเคราะห์สถานะของหมู่บ้าน ผ่านการมีส่วนร่วมของหน่วยงานในพื้นที่ เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และภาคประชาคม มีการวิเคราะห์ประเมินศักยภาพของหมู่บ้าน SWOT โดยชุมชนบ้านนายาว ได้มีการจัดประชุม เพื่อวิเคราะห์และประเมินศักยภาพชุมชน ค้นหาจุดอ่อน จุดแข็ง จุดเน้น ในการพัฒนาชุมชนอย่างเป็นระบบ กำหนดโครงการกิจกรรมในการพัฒนาหมู่บ้าน ดำเนินกิจกรรมตามแผนพัฒนาหมู่บ้าน และมีการจัดทำรูปเล่มแผนพัฒนาหมู่บ้าน ส่งประธานคณะกรรมการบริหารงานตำบลแบบบูรณาการ ภายในเดือนกุมภาพันธ์ ติดตามประเมินผลการดำเนินการตามแผน รวมทั้งการปรับปรุงและทบทวนแผนเป็นประจำทุกปี
ด้านกิจกรรมป้องกันเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ มีกิจกรรมโครงการส่งเสริมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมอาชีพนาแปลงใหญ่ ส่งเสริมอาชีพปลูกผักเป็นยาสมุนไพร5อย่างในครัวเรือน มีการดำเนินโครงการจิตอาสาพระราชทานอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง และการดำเนินการตามโครงการพระราชดำริอื่นๆ อย่างน้อยปีละ2ครั้ง ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจ มีการทำบัญชีครัวเรือน มีกิจกรรมเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายในหมู่บ้านอย่างน้อยปีละ1ครั้ง มีการรวมกลุ่มอาชีพ หรือกลุ่มกิจกรรม การทอผ้าไหมลายลูกแก้วย้อมมะเกลือ กลุ่มทอพรมเช็ดเท้า และกลุ่มทำไม้กวาด ส่งเสริมเศรษฐกิจของประชาชนอย่างยั่งยืน หลังสถานการณ์โควิด -19 โดยการใช้ช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook Line ในการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ด้านการพัฒนาสังคม มีการประนีประนอมข้อพิพาทตามหน้าที่ โดยสามารถยุติเรื่องได้ มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้ทางด้านกฎหมายแก่ประชาชน กำหนดกฎกติกา ข้อบังคับ หรือธรรมนูญของหมู่บ้าน เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีการจัดเวรยามรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้าน โดยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน อปพร มีการปฏิบัติงานรักษาความเรียบร้อยตามช่วงเทศกาล โดยได้รับความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรสำโรงทาบ ร่วมกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน อปพร และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม มีแผนการเฝ้าระวังการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการป้องกัน ปราบปราม และบำบัดผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และจัดกิจกรรมเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับโทษภัยของยาเสพติด และอบายมุขแก่ประชาชน เยาวชน หรือกลุ่มเสี่ยงอย่างน้อยปีละ2ครั้ง และส่งเสริมประชาชน เยาวชน กลุ่มเสี่ยงที่มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ โดยได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสโน และโรงเรียนสโนวิทยา ในการถ่ายทอดให้ความรู้ และสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้แก่เด็กและเยาวชน ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้านให้มีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างสม่ำเสมอ มีการคัดแยกขยะติดเชื้อ และของเสียในหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ รวมทั้งการแปรรูปหรือสร้างรายได้จากขยะในหมู่บ้าน มีกิจกรรมส่งเสริมความรู้ในการจัดการขยะผ่านช่องทางที่หลากหลายอย่างต่อเนื่อง และกำหนดกฎเกณฑ์และมาตรการในการจัดการขยะให้ประชาชนปฏิบัติตาม
ด้านการพัฒนาคนและเสริมสร้างสุขภาพกายใจ มีกิจกรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมเป็นประจำทุกปี ผ่านการแสดงออกของนักเรียน หรือประเพณีพิธีกรรมต่างๆในชุมชน เช่น รำแกลมอ และรำแกลอ มีการจัดอบรมกิจกรรมถ่ายทอดมรดกทางวัฒนธรรมอย่างน้อยปีละ1ครั้ง เด็กและเยาวชนมีส่วนร่วมในการสืบสานวัฒนธรรมของหมู่บ้าน โดยความร่วมมือกับโรงเรียนในการถ่ายทอดศิลปวัฒนธรรม ผ่านการจัดการเรียนการสอน นำไปสู่การได้รับรางวัลโรงเรียนดนตรีไทย 100% จากกระทรวงวัฒนธรรม มีการจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมทางศาสนาอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง ผู้นำทางศาสนามีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้าน โดยวัดแสงธรรมเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชนบ้านนายาว มีส่วนสำคัญในการผลักดันการพัฒนาชุมชน ไม่ว่าจะเป็นด้านบริบทชุมชน ด้านการขัดเกลาจิตใจ รวมถึงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง โดยทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสโน ได้จัดโครงการแอโรบิกลดพุงลดโรค มีการรณรงค์เฝ้าระวังและให้ความรู้เกี่ยวกับโรคติดต่อที่ป้องกันได้ ส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงการประกันสังคม มีการจัดทำบันทึกข้อมูลสุขภาพของประชาชนในหมู่บ้าน และประสานหน่วยงานด้านสุขภาพมาให้บริการในหมู่บ้าน และจัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้อยู่กับผู้ชราผู้พิการ อย่างน้อยปีละ1ครั้ง ผลสัมฤทธิ์การปฏิบัติงานในภาพรวม กรรมการหมู่บ้านสามารถดำเนินการตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายจากภาครัฐ เช่น โครงการกองทุนนาแปลงใหญ่ โครงการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้าน โครงการรณรงค์ควบคุมโรคไข้เลือดออก โครงการส่งเสริมประเพณีบุญข้าวจี่ บ้านนายาว สามารถลดอุบัติเหตุท้องถนน เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา หรือปราศจากอุบัติเหตุ โดยสถิติการเกิดอุบัติเหตุในชุมชน ปี 2562 เกิดอุบัติเหตุ 4 ครั้ง ปี 2563 เกิดอุบัติเหตุจำนวน 3 ครั้ง ปี 2564 เกิดอุบัติเหตุ 1 ครั้ง ปี 2565 ยังไม่เกิดอุบัติเหตุจากการจราจรในชุมชน บ้านนายาวไม่มีคดีอาชญากรรมในชุมชน ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นเมื่อพิจารณาจากเกณฑ์รายได้จากข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน เปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม การทำนาเป็นหลัก และมีอาชีพการทอผ้าไหมลายลูกแก้ว การทำพรมเช็ดเท้า การทำไม้กวาด และการปลูกผักในครัวเรือนเป็นอาชีพเสริม ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น มีการออกใช้สิทธิ์เลือกตั้ง87%ของการเลือกตั้งทุกระดับในพื้นที่ ประชาชนบ้านนายาวเข้าร่วมรับการประชุมประชาคมหมู่บ้านจำนวนมากกว่า50%ของครัวเรือนที่อาศัยอยู่จริงในทุกๆครั้ง
ขอขอบคุณ นายศักรินทร์ ทุมเสน ปลัดจังหวัดสุรินทร์ และคณะกรรมการตรวจและประเมินผลงาน โครงการการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทาง แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปี 2565 จังหวัดสุรินทร์ ที่ได้ให้เกียรติมาตรวจเยี่ยม ให้กำลังใจ รวมถึงแนะแนวทางการพัฒนาชุมชน แก่ผู้นำชุมชน คณะกรรมการหมู่บ้าน และสมาชิกชุมชนบ้านนายาว ในการขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตของชาวบ้าน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน และขอขอบคุณ ว่าที่ร้อยตรีอดิศักดิ์ วิโสรัม นายอำเภอสำโรงทาบ นางสาวปิยพรสรยา ผู้อำนวยการโรงเรียนสโนวิทยา นายสำราญอบอุ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสโน นางมลิวันเป็งงำเมือง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสโน และวัดแสงธรรมบ้านนายาว ตลอดจนหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ได้ดูแลส่งเสริม และติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของชุมชน พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างองค์กรในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวบ้านในชุมชน อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ
เราจะดำเนินงานเพื่อพัฒนา ถ่ายทอด ส่งเสริม และให้กำลังใจประชาชนทุกหลังคาเรือน ให้มีอาชีพที่มั่นคง มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถดูแลตนเองได้ พร้อมทั้งส่งต่อการเรียนรู้จากรุ่นสู่รุ่น เพื่ออนาคตและโอกาสที่ดีของเด็กและเยาวชนสืบไป